ตำนานเล่าว่าณยอดเขาเซียนอันกว้างใหญ่ไร้ที่สิ้นสุด สุดขอบโลกมีสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลสถิตอยู่ พละกำลังและขอบเขตของมันไม่อาจหยั่งถึง ใต้หล้าไร้ผู้ใดเทียบเทียม เป็นเวลาหลายหมื่นปี พวกเขาเร่ร่อนไปทั่ว ปล่อยตัวตามอำเภอใจ กระทำการชั่วร้ายนับไม่ถ้วน เมื่อได้ยินชื่อของพวกเขา บางคนก็ถึงกับตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว อยากจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าให้มากที่สุด ด้วยความหวาดผวาอย่างที่สุด บางคนใช้ชื่อของพวกเขาทำให้เด็กที่กำลังร้องไห้ตอนกลางคืนเงียบลง พวกเขาได้รับสิทธิ์นับไม่ถ้วน และมียอดฝีมือระดับสูงของโลกล้วนมาจากใต้การอบรมสั่งสอนของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นจอมมารผู้ท้าทายสวรรค์บนวิถีมารจักรพรรดิปีศาจทิศบูรพาจักรพรรดิเทวะทิศประจิม เจ้าแห่งสังสารวัฏแม้กระทั่งเจ้าแห่งพันธมิตรสวรรค์ พวกเขาทั้งหมดล้วนเคยเป็นศิษย์ของคนเหล่านั้น และบุคคลที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ ใช่แล้ว มันคือข้าเอง ผู้ก่อตั้งพันธมิตรสวรรค์ ผู้นำที่ได้รับการยกย่องแห่งพันธมิตรมาร อาจารย์ของจักรพรรดิปีศาจเทพนอกเวลา จักรพรรดิเฟิงตู่ เจ้าแห่งความโกลาหลสูงสุด เต้าหมิงจือ มาเลย แม้ว่าเจ้าจะอยากฆ่าข้า แต่ก็อย่าใช้ท่าใหญ่ไม่ระวังหน้าระวังหลังแบบนั้น คือไปทำลายดอกไม้กับหญ้าบริสุทธิ์คงจะไม่ดีแน่ ข้าพูดถูกหรือไม่ศิษย์รักของข้า ท่านจอมพลดาวภัยพิบัติถูกพวกมารร้ายถล่มหายไปจริงหรือ พวกเขาถูกฆ่าได้ด้วยความแข็งแกร่งระดับนี้ จอมพลอย่างข้าก็คงจะไม่จำเป็นต้องออกโรงด้วยตัวเอง ศิษย์ของต้าวหมิงจือสวีไคสมแล้วที่เป็นอาจารย์ของข้า ทหารทุกนายฟังให้ดี จอมมารบนยอดเขาเซียนไพศาลไร้สิ้นสุดได้ทำลายค่ายกลป้องกันประเทศของเรา วันนี้ในฐานะจอมพลจะสังหารจอมมารและปกป้องแผ่นดินของเราในนามขององค์จักรพรรดิสังหารจอมมารปกป้องแผ่นดินของเราระดมกำลังเยอะขนาดนี้ช่างเป็นวาระสำคัญเหลือเกินนะสวีไคเจ้าปรารถนาพลังบำเพ็ญของข้ามากขนาดนั้นเลยเหรอ อามิตาพุทธศิษย์พี่สวีไคไม่จำเป็นต้องเคลื่อนทัพขนาดใหญ่ในตอนนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายที่ไม่จำเป็น ให้อาตมาไปพบจอมมารผู้นี้ก่อน บังคับให้เขามอบสมบัติศาสนาที่ขโมยไปกลับคืนมาศิษย์เต้าหมิงจืออรหันต์เจียคัง เนตรพิโรธจอมมารผู้นี้เคยมีอิทธิพลต่อชีวิตของอาตมา ด้วยความสำนึกในบุญคุณ หากเขามอบสมบัติศาสนาให้อาตมาจะไว้ชีวิตเขา โอ้แหมเรื่องนั้นอาจจะยากหน่อยนะทว่าสมบัติศาสนาของพวกเจ้าก็ไม่ได้มีค่าอะไรมากอยู่แล้ว จะมีหรือไม่มีก็แค่นั้นค่าได้แรกของพวกนั้นกับพวกเศรษฐีเฒ่าเพื่อเหรียญทองระเบิดไปแล้ว จะเอาอะไรไปคืนพวกเจ้าได้ล่ะ เฮ้จอมมารถวายชีวิตของเจ้ามาซะ เป็นหมัดที่ทรงพลังดีนะ เฮ้เพียงแต่ด้วยพละกำลังทางกายภาพเพียงอย่างเดียว เจ้าจะไม่มีทางฆ่าข้าได้หรอกนะศิษย์รัก ว่าไงนะ โอ้แหม ข้าจะพาท่านกราบลงใต้พิภพเองศิษย์ของเต้าหมิงจือ อี้หลิง เจ้าแห่งสังสารวัฏเอ๋พอฆ่าข้าด้วยการโจมตีกายหยาบไม่ได้ เลยคิดจะดึงวิญญาณของข้าออกไปตรงๆ ทำดีมาก อี้หลิง อุ๊ยแหมท่านอาจารย์ถูกจับได้ยังไงเนี่ยเบามือหน่อยล่ะอย่าทำให้ร่างกายของเขาต้องพังศิษย์เต้าหมิงจือจอมมารแห่งความโกลาหลเจ้าสำนักลี่เทียนหลี่อี้อี้อาจารย์โปรดวางใจร่างของท่านจะถูกหลอมเป็นหุ่นเชิดและปฏิบัติทุกค่ำคืนข้าผู้นี้รักษาความบริสุทธิ์ไว้เพื่อท่านเท่านั้นหาได้ยากจริงๆที่ค้อนจะยังใส่ใจอาจารย์เหมือนเมื่อก่อนพวกเขาเรียกข้าว่าอี้ลู่ไม่ใช่ค้อน แค่นึกถึงพวกศิษย์ขึ้นมาน้ำตาข้าก็ขาเบ้าแล้วถึงอย่างนั้นน้องหญิงของเจ้าดูไม่เหมือนคนที่จะให้ร่างของอาจารย์อยู่ในสภาพเดิม ชูเซิงข้าให้โอกาสเจ้ากลับตัวหลายครั้งทว่าวันนี้เพื่อประโยชน์ของคนทั่วล่าข้าจะไม่ปราณีชีวิตของเจ้าอีกต่อไป ศิษย์เต้าหมิงจือเบญจกระบี่วิญญาณเซียนผู้นำพันธมิตรสวรรค์ฉีเสี่ยวเซียวดูเหมือนครั้งนี้อาจารย์จะถูกจับเข้าจริงๆแล้วศิษย์รักของข้าทำตามที่พวกเจ้าต้องการได้เลยไม่ว่าจะถูกฆ่าหรือฉีกเป็นชิ้นๆข้าจะไม่ขัดขืนทั้งสิ้นจริงนะ อาจารย์จะยอมแพ้งั้นเหรอแน่นอนว่าโกหกอย่างข้าเนี่ยนะจะแพ้ลาก่อนขอล็อกเอาท์ออกละหายไปแล้วไม่นะไม่คิดเลยว่าเขาจะหนีไปแบบนั้นพลังของอาจารย์ช่างกว้างใหญ่จริงๆเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วที่เราจากกันครั้งล่าสุดน้องหญิงคิดว่าวันหน้าเราจะจับเขาได้อีกครั้งไหมน้องหญิง นะน้องหญิงเอานะเอานะน้องหญิงเจ้าอย่าร้องไห้นะ นี่ผ้าเช็ดหน้าของเจ้าโดยเฉพาะเลยนะจะรักอาจารย์มากแต่ไม่อยากทำใจยอมรับเจ้าเป็นการปากแข็งที่ทำลายชีวิตจริงๆเลยฮึบหลังจาก7วันติดต่อกันในที่สุดฉันก็เคลียร์ภารกิจทั้งหมดของเกมในหัวนี่เสร็จเกมอะไรก็ไม่รู้ทั้งยาวทั้งน่าเบื่อสิ้นดีเซฟเกมก็ไม่ได้ถ้าไม่ใช่เพราะรางวัลใหญ่ลึกลับนี่ฉันคงลบเกมที่มานานแล้วฉันชื่อชูเซิงเป็นโอตาคุตัวอย่างที่มีอุปนิสัยยอดเยี่ยมเมื่อสัปดาห์ก่อนเกมชื่อระบบบำเพ็ญเซียนไร้เทียมทานก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอคอมของฉันเอาดื้อๆระบบบำเพ็ญเซียนไร้เทียมทานคลิกเข้าสู่เกมในตอนที่ฉันกำลังจะลบมันทิ้งในฐานะโปรแกรมขยะก็ได้สังเกตเห็นบางอย่างที่แตกต่างออกไปเกี่ยวกับเกมนี้เกมนี้อ้างว่าถ้าผู้เล่นสามารถพิชิตตัวละครหญิงทั้งหมดได้และหลังจากเคลียร์ภารกิจทั้งหมดเสร็จแล้วผู้เล่นจะได้รับรางวัลลับใหญ่สุดท้ายฉันก็ตัดสินใจลองเล่นดูแต่ก็เพื่อรางวัลใหญ่ลึกลับเท่านั้นแต่ยอมรับเลยว่าสาวๆพวกนี้ตรงกับสเปคของฉันพอสมควรเพื่อได้รางวัลใหญ่อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดฉันได้แปลงร่างเป็นต้าหมิงจือและทำทุกวิถีทางในเกมไม่เสียแรงที่ฉันลงทุนลงแรงไปล่อสัตว์ประหลาดมาอย่างดีคราวนี้ฉันรอจนกว่าเธอจะทนไม่ไหวแล้วค่อยไปช่วยนั่นน่าจะเพิ่มค่าความชื่นชอบของหลอนที่มีต่อฉันได้อย่างมากคอนบ้าขอบคุณที่ช่วยนะมันจะกระทันหันไปหน่อยแต่มีบางอย่างที่ข้าอยากจะถามเจ้าสมมตินะถ้าผู้หญิงที่ชอบเจ้ามากอยากเป็นคู่บำเพ็ญของเจ้าและต่อสู้เพื่อความยุติธรรมด้วยกันเจ้าจะตอบตกลงนางไหมไม่มีทางในเมื่อค่าความชอบของเจ้าเต็มแล้วก็ได้เวลาข้าออกหาเป้าหมายใหม่เฮ้ ชูเซิงโชคดีที่นี่เป็นแค่เกมถ้าเราถูกส่งไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆแล้วก็ด้วยสิ่งที่ฉันทำลงไปคงตายไปร้อยครั้งแล้วไม่มีเวลาให้เสียแล้วมาดูกันว่ารางวัลใหญ่ลับนี่คืออะไร คือคฤหาสน์เหรอ รถหรู หรือเป็นเงินทองก็เป็นภูเขา มาเลยเส้นทางสู่ความมั่งคั่งและรุ่งเรืองของฉัน ขึ้นอยู่กับวันนี้แล้ว คลิก ขอแสดงความยินดี ท่านได้รับรางวัลใหญ่ลับ การเดินทางข้ามภพเพื่อบำเพ็ญเซียนไร้เทียมทานฮะท่านจะถูกส่งกลับไปยังโลกในเกม ด้วยพลังบำเพ็ญระดับจีนตันสำหรับประสบการณ์ชีวิตที่แท้จริงของผู้บำเพ็ญเซียนฮะ ประตูข้ามภพกำลังเริ่มทำงาน ผู้ใช้โปรดนั่งให้ดี จุดต่อไปพันธมิตรสวรรค์ บ้าอะไรวะเนี่ย ไม่ไปโว้ย ฉันไม่อยากไปที่นั่นอีกแล้ว ขอแสดงความยินดีกับการข้ามภพสำเร็จ ระบบบำเพ็ญเซียนไร้เทียมทานยินดีให้บริการ เราหวังว่าท่านจะมีความสุขกับการบำเพ็ญเซียน ลานด้านในพันธมิตรสวรรค์ โอ้ ไอการข้ามภพมาเนี่ยไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอแย่กว่าการเล่นรถไฟเหาะ8รอบอีก การปรับตัวกับมิติเล็กน้อย ระหว่างการข้ามภพเป็นเรื่องปกติ โปรดทำความเข้าใจ พูดถึงเรื่องนี้แกส่งฉันมาที่ไหนเนี่ย ไงที่นี่ถึงดูคุ้นตานักล่ะ ตามระบบนำทางไปตู้ตำแหน่งปัจจุบันของผู้ใช้คือลานด้านในของพันธมิตรสวรรค์ ว่าไงนะ เจ้าระบบเฮงซวย แกเลือกพันธมิตรสวรรค์เป็นจุดเกิดของฉันเพื่อฆ่าฉันหรือไงพาฉันกลับไปเดี๋ยวนี้เลย หากท่านต้องการกลับไปยังโลกเดิมต้องบำเพ็ญเพียรจนถึงระดับมหายานขั้นสูง เพื่อปลดล็อกฟังก์ชันการเดินทางข้ามพาหุจักรวาล มหายานบ้าบออะไรกัน ก่อนอื่นฉันต้องรอดให้ถึงตอนนั้นให้ได้ก่อนสิฟ้า ดูมันจะมีเสียงเอะอะโวยวายตรงนั้นนะดูกัน สวยแล้วไง แบบนี้ถูกเจอตัวแง ไม่นะถูกรายงานไปผู้หญิงคนนั้นรู้เข้าไม่หวังฉันได้ตายสถานเดียวแน่เรายังไม่เคยจับมือกับผู้หญิงเลยด้วยซ้ำจะมาตายที่นี่ไม่ได้นะเฟ้ย บ้านหลังนี้มีไฟ แต่ดูท่าจะไม่มีใครอยู่นะ ช่างเถอะซ่อนตัวพวกกองลาดตระเวนก่อนดีกว่าฮึบ เฮ้ เอ๊ะ ฮ่าฮ่าลาก่อนชีวิตแสนธรรมดาของฉัน เจ้า เป็นใครกันต้องการอะไร คือว่าถ้าบอกว่าเป็นคนที่ข้ามโลกมาเจ้าจะเชื่อไหมเฮ้เจ้าคนต่ำช้าอย่าอยู่เลยให้ตายสิเอาจริงดิมาคุยกันก่อนเถอะตาเถน ในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นก็อย่ามาว่ากันทีหลังล่ะขอโทษทีนะฮะ เฮ้ย เจ้าคนเลวเจ้าทีนี้มาดูกันว่าเจ้ายังกล้าขยับอีกไหมคนในเกมพวกนี้เป็นพวกหัวแข็งเพื่อไม่ให้เรื่องถูกเปิดเผยนางไม่ยอมให้ข้าหนีไปง่ายแน่ถือวิธีนี้ทำให้เลือดเราสูบฉีดมากเกินไปก็ตามทีงานข้าจะกดดันนางอีกหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ทั้งที่เมื่อกี้ฝีมือกระบี่ดุดันมากแท้ๆไงตอนนี้ถึงได้ไม่ลงมือล่ะถ้าไม่ว่าอะไรข้าขอเอาผ้าผืนนี้กลับมาด้วยนะเอาคืนมานะผ้าเช็ดตัวผืนนั้นราคามันแพงมากเอ๊ะนี่คือท่ากระบี่น้ำตกของวิชากระบี่วิญญาณวารีงั้นเหรอบ้าชิบวิชากระบี่วิญญาณวารีเป็นวิชาบุกโจมตีที่ทรงพลังที่สุดที่ข้าสร้างขึ้นมาเองขึ้นชื่อในเรื่องพลังมหาศาลและความเร็วในการใช้อย่างไรก็ตามในฐานะผู้สร้างท่านี้ข้าก็ได้เห็นจุดบอดที่ร้ายแรงของมันการระเบิดพลังมหาศาลในช่วงต้นของกระบวนท่ามาพร้อมกับเรี่ยวแรงที่ต้องเสียไปพลังของมันจะลดลงเรื่อยๆในการโจมตีแต่ละครั้งอย่าคิดที่จะหนีนะเจ้าคนไร้ยางอายเอ้ย ข้าแค่ต้องหลบการโจมตีในช่วงแรกให้ได้ ลง ขวา ขวา ลง ซ้าย คนธรรมดาจะถูกหลอกด้วยพลังที่แสดงออกมาในช่วงแรก แต่ในความเป็นจริงแล้ว เมื่อท่วงท่ามาถึงจุดสิ้นสุด แม้แต่คนธรรมดา ก็ไม่สามารถทนรับมันได้อย่างง่ายดาย เฮ้ <laughs> แม่นาง ดูเหมือนว่าเจ้าจะเผลอซื้อของปลอมมานะ เมื่อนางได้เห็นความสามารถของข้าแล้ว จะต้องตกตะลึงด้วยความกลัวอย่างแน่นอน จะทำอะไรลงไป เจ้าคนได้ยังอาย อ้อ กระบี่วิญญาณที่ข้าอุตส่าห์ควักเงินซื้อมา เจ้าคนเลว แล้วนี่จะใช้ยังไงฮะ อีก7 วันจะมีการสอบแล้ว เมื่อมีกระบี่วิญญาณแล้ว ใครสู้กับจางวิหางจากสำนักนอกได้อย่างไร ถึงตอนนี้ข้าจะไม่มีเงิน แต่ขอสัญญาว่าจะใช้ให้ทีหลัง เราก่อเรื่องวุ่นวายใหญ่โตยามวิกาลเช่นนี้ เพื่อดึงดูดความสนใจจากข้างนอกคงจะไม่ดีหรอกมั้ง ก็จริงคนคนนี้สามารถทำลายกระบี่วิญญาณได้อย่างง่ายดายดังนั้นความแข็งแกร่งของเขาต้องไม่ธรรมดาแน่โอ้โชคดีที่ข้ามีฝีปากไร้กาจตอนนี้ข้ามีเรื่องใช้ต่อรองกับเขาแล้ว นี่อาจจะเป็นโอกาสก็ได้ ข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่ข้าต้องการให้เจ้าชดใช้ค่ากระบี่และยังต้องตกลงเรื่องหนึ่งด้วย เรื่องอะไรเหรอ ขอแค่ออกไปที่นี่ได้โดยเร็ว แต่ไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นรู้ก็ถือว่าทุกอย่างโอเค อีก7 วันจะมีการสอบสิทธิ์ในพันธมิตรสวรรค์ รางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศก็คือกระบี่วิญญาณระดับสูง และการสอบครั้งนี้เป็นการแข่งขันประลองยุทธแบบ2 ต่อ 2 อย่าบอกนะว่า ถูกต้องแล้ว ข้าอยากให้เจ้าช่วยข้าชนะเลิศในการประลองนี้ ว่าไงนะ เป็นอะไรไป เจ้าไม่เตรียมใจหรือ เปล่า แค่เปล่าไม่เตรียมใจ ก็แค่เจ้าช่วยหาอะไรมาใส่ก่อน เราจะคุยกันได้ไหม หันหลังไปเลย จ้าจ้า ให้ตายสิ ทั้งที่เราเห็นหมดแล้วแท้ๆก็ยังขี้งกอีกได้นะ บทพึมพำอะไรของเจ้าฮะ เปล่า แค่คิดว่าเจ้าช่างใจกว้างจริงๆที่ไว้ชีวิตข้า แม้ว่ากระบี่วิญญาณจะสำคัญที่สุด แต่ข้าวของที่เสียหายในคืนนี้ เจ้าก็ต้องชดใช้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวสิของวันนั้นเป็นเจ้าเองไม่ใช่เหรอที่ทำมันพังน่ะ ถ้าไม่ยินยอมด้วยสถานะของข้า การที่เจ้าแอบเข้ามาในห้องข้านี้ สามารถรายงานให้ประมุขพันธมิตรทราบได้นะ อาญาสิทธิสวรรค์ มีข่าวลือว่าอาญาสิทธิสวรรค์สามารถอัญเชิญสำนักธรรมะได้นับร้อย และในโลกนี้มีเพียง3คนเท่านั้นที่มีอาญาสิทธิสวรรค์ ไม่คิดเลยว่านางจะมีมันด้วย เย้ข้ามได้แล้ว ว่าไงนะ เมื่อกี้ข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหม วันนี้ข้าเจอศิษย์ที่อยากจะเข้าร่วมพันธมิตรสวรรค์ของเรา ในวันฝนตกแบบนี้ เจ้ายังหลอกคนให้มาเข้าร่วมกับเราได้อีกนะ หลอกเหรอ เขาคือศิษย์คนแรกของพันธมิตรสวรรค์ของเรานะ เป็นศิษย์คนแรกของข้าด้วย งั้นเหรอ ที่แท้ก็เป็นเจ้านี่เอง อันหลานศิษย์เอกแห่งพันธมิตรสวรรค์ ฮะคนได้ยังอายที่ไม่รู้อินโนเน่อย่างเจ้าก็รู้จักตำแหน่งของข้าด้วยหรือ ศิษย์พี่ใหญ่แห่งพันธมิตรสวรรค์อันหลาน ให้ตายสิทำไมเราต้องเข้ามาในห้องของนางในเวลาแบบนี้ด้วย ถ้าให้นางรายงานฉีเสี่ยวแล้วก็ฉันตายแง่ๆเรื่องการชดเชยเป็นอันตกลง แล้วเรื่องการแข่งขันประลองยุทธล่ะเจ้าจะยินยอมหรือไม่ เอาเป็นว่าแกล้งยอมตกลงไปก่อนแล้วค่อยหาโอกาสนี้ ก็ได้ข้ายินยอม พรุ่งนี้ช่วงเวลายามเถินตราประทับในห้องเก็บของจะถูกปลดออกข้าจะรอเจ้าอยู่ที่ลานฝึกนะ เดี๋ยวอย่างเราก็ให้เตียงกับผ้าห่มข้าหน่อยเถอะ แล้วเรื่องห้องน้ำล่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป หน่อย เมื่อวันข้ายังเป็นต้าบิงจือผู้เก่งกาจครองโลกนี้อยู่เลยไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาตกอับอยู่ในสถานการณ์ที่น่าสมเพชแบบนี้เฮ้จะว่าไปแล้วตอนที่ข้าเล่นเกมก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้เห็นมันเลยไม่น่าเชื่อว่าเสื้อผ้าในโลกนี้จะล้ำหน้าอย่างน่าประหลาดใจโอ้ผู้ใช้ระบบเป็นพวกต่ำช้าแถมยังมีรสนิยมแบบนี้อีกด้วยเหรอเฮ้ยอุ้ย ท่านช่างเป็นคนที่ไม่ละเอียดกับผู้หญิงเอาซะเลยข้าคือระบบบำเพ็ญเซียนไร้เทียมทานของท่านนะเป็นแกนี่เองระบบเวน อ่อนโยนงั้นเหรอพอเจ้าโยนข้ามาในสถานการณ์ที่อันตรายแบบนี้เคยคิดจะอ่อนโยนกับข้าบ้างไหมล่ะโอ้ยโอ้ยข้าไม่ได้พลังระดับจินตันกับท่านหรอกเหรอยังต้องการอะไรจากข้าอีกระดับในเกมนี้แบ่งออกเป็นก่อนกำเนิดก่อนเซียนปรมาจารย์และเซียนระดับจินตันที่ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยและพวกที่ไล่ตามข้าก็คือราชาเซียนกับเทพเจ้าระดับจินตันจะมีประโยชน์อะไรเว้อข้ามองไม่เห็นเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ค่ำคืนอีกยาวนานต้องมีเรื่องให้วุ่นอีกมากแน่พรุ่งนี้ต้องหาโอกาสนี้ เช้าวันต่อมา เฮ้ศิษย์เอกของพันธมิตรเซียนแล้วยังไงอย่าหวังว่าข้าจะยอมไปที่ลานฝึกง่ายๆล่ะยังไงซะข้าก็ไม่ใช่ศิษย์ของพันธมิตรสวรรค์ต้องใช้โอกาสนี้หนีไปให้ได้ศิษย์พี่ดูนั่นสิมีพุ่มไม้ขยับด้วยน่าขนลุกชะมัดเลยคงเป็นพวกโรคจิตที่ไม่มีสมองนั่นแหละเกิดอะไรขึ้นทำไมมีคนมุงอยู่เยอะแยะเลยล่ะคนชอบดูเล่นสนุกไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เฮ้ย ไม่คิดที่จะร่วมกลุ่มกับคนหล่อและมีเสน่ห์อย่างข้าจริงหรือศิษย์เอกนอกสำนักแห่งพันธมิตรสวรรค์จางวี่หังเชื่อว่าเจ้ากับข้าเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบพวกเราคือคู่ที่สวรรค์สร้างมาอย่างไม่ต้องสงสัย เจ้าจางวี่หังมันเอาอีกแล้วสร้างปัญหาทำตัวว่าบอบอเพราะตระกูลเป็นผู้มีอิทธิพลมาตอนนี้ยังกล้ามาจีบศิษย์พี่ใหญ่อีกก็พ่อของมันเป็นระดับมหาปรมาจารย์พวกเรายังยุ่งได้หรือเจ้าผู้ชายน่ารำคาญนี่ข้าปฏิเสธไป10 ครั้งแล้วก็ยังไม่ยอมแพ้อีกไปให้พ้น อะ หากเจ้าไม่สนใจข้าก็ต้องรับผลที่ตามมาเชื่อหรือไม่การสนับสนุนของตระกูลจางต่อพันธมิตรสวรรค์จะถูกตัดออกในวันพรุ่งนี้เมื่อประมุขพันธมิตรตรวจสอบจะต้องได้รับผลกรรมอย่างแน่นอนน้อยกล้าขู่ข้ากันหรือ ข้าสุดจะทนกับคนแบบเจ้าที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อได้ผลประโยชน์ส่วนตัวแล้ว ต้องหาวิธีที่จะกำจัดเจ้าหมอนี่ไปกลัวแล้วเหรอจ๊ะ เฮ้อเจ้าอยู่ตรงนั้นเลยเจ้าควรอธิบายนะว่าเหตุใดเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่คือว่าข้าหลงทางน่ะเจ้าเชื่อข้าเถอะนะ ฮะเรื่องที่เจ้าหนีไว้ค่อยคุยกันทีหลังตอนนี้ทำตัวดีๆและร่วมมือกับข้าเจ้าชื่ออะไรเหรอชูไม่สิข้าชื่อฉินโฉนี่มาอะไรกันเจ้านี่มันเป็นใครโทษทีนะเรื่องจับคู่ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะจับคู่กับศิษย์น้องฉินโฉของข้า อ่ะ <laughs> งั้นเหรอว่าไงนะ ก็เป็นแบบนั้นแหละขอตัวก่อนนะเดี๋ยว อี ไปสืบมาว่าฉินโฉคนนี้เป็นใครและมีภูมิหลังยังไงขอรับมันกล้ามาขโมยผู้หญิงของนายน้อยคนนี้ยังไงก็ต้องให้มันโดนดีซะบ้างไม่มีตลับหมึกหรือไงถึงต้องใช้นิ้วจิ้มเลือดแบบนี้ปกติแล้วแค่เขียนชื่อก็พอแล้วแต่ใครใช้ให้เจ้าพูดแล้วไม่รักษาคำพูดล่ะก็ต้องใช้วิธีสาบานเลือดนี่แหละคำสาบานเลือดทำไมฟังดูคล้ายๆแนวของสำนักมารเลยตอนได้ถูกแล้วนี่คือคำสาบานโลหิตมารฤทัยที่ท่านฉีนำมาใช้จากสำนักปีศาจผู้ใดที่ผิดคำสาบานเส้นลมปราณจะย้อนกลับและตายทันทีตอนนี้ข้าก็ไม่ต้องกลัวว่าเจ้าคิดแอบหนีอีกแล้วว่าไงนะข้าจะออกค่าลงทะเบียนให้ก่อนแต่จำไว้ว่าต้องคืนให้ข้าภายหลังนะ จบสิ้นแล้วตอนนี้ข้าหนีไม่ได้จริงๆแล้วแถมต้องถูกยายฉีจับได้แน่ในฐานะผู้บำเพ็ญระดับจีนตันการเข้าร่วมในการประลองเป็นตายนี้ถือเป็นโทษประหารชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัยเดี๋ยวก่อนนะระดับจีนตันเฮ้ตื่นได้แล้วระบบเพนเซียนชั้นต่ำกลางวันแสกๆแบบนี้เจ้าจะนอนอีกเหรอ พลังบำเพ็ญระดับจินตันของข้าเทียบกับศิษย์ในสำนักแล้วเป็นอย่างไรบ้างแน่นอนว่าเทียบกันไม่ได้เลยทำไมผู้ใช้ถึงได้ถามเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะเป็นอะไรไปเหรอ <laughs> อ้างอิงจากนิยายออนไลน์และนิยายเว็บที่ข้าเคยอ่านมาศิษย์สำนักส่วนใหญ่อยู่ที่ระดับแค่กัดลมปราณและก่อรากฐานเท่านั้นแม้ว่าสำนักสวรรค์จะเป็นสำนักชั้นนำแต่การที่ข้าอยู่ในระดับจีนตันก็ได้ทำให้ข้าแข็งแกร่งกว่าศิษย์ธรรมดาไม่สิเดี๋ยวก่อนจางวี่หางมาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงดังนั้นเขาย่อมมีสมบัติทรงพลังที่สามารถจัดการข้ามระดับได้แน่แม้ว่าคนอื่นจะไม่สนใจแต่ข้าต้องหาวิธีป้องกันตัวเองไว้หน่อยแล้วนี่มีอุปกรณ์ป้องกันที่ทรงพลังอะไรให้ข้าบ้างไหมหรือไม่ก็ให้เงินข้าหน่อยจะได้เอาไปซื้อของพวกนี้มาใช้บ้างอะรับทราบระบบเพนเซียนไร้เทียมทานจะรีบทำตามความต้องการของผู้ใช้ทันทีขอแสดงความยินดีกับผู้ใช้ที่ปลดล็อกระบบภารกิจภารกิจที่ 1 ตบหน้าผู้อาวุโสตระกูลจางภารกิจที่ 2 เปิดกระโปรงผู้บำเพ็ญหญิงแบบสุ่ม หมายเหตุภารกิจข้างต้นเป็นภารกิจเสริมเดี๋ยวนะภารกิจแรกของเจ้านี่อำกันใช่ไหมใครไปทำภารกิจแบบนั้นได้กันนะและภารกิจที่ 2 นี่ข้าชูเซิงเป็นคนแบบที่จะไปทำเรื่องไม่เหมาะสมแบบนั้นได้เหรอรางวัลทำภารกิจสำเร็จหินวิญญาณ100ก้อน3 นาทีต่อมาข้าทำแล้วรางวัลล่ะอยู่ไหนศาลาสมบัติสกุลจางจะท่านลูกค้าดูนี่เป็นสมบัติระดับสูงที่สร้างขึ้นในสำนักเป็นสมบัติหนึ่งเดียวไม่มีสองดูดีเลยแต่มันจะทนการโจมตีจากผู้เป็นเพียงที่ต่ำกว่าระดับจินตันได้แน่นะท่านวางใจได้ร้านของเราเป็นการรับประกันคืนเงิน10 เท่าหากเป็นของปลอมถ้าเราบอกว่ามันทนได้มันก็ต้องทนได้อ้าวยังไม่ได้ออกแรงเลยแต่มันก็หักไปเองแล้วน่าจะนะว่าคุณภาพไม่มีปัญหานะเอ๊ะ นี่อาจจะเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ช่างฝีมือของเราทำขึ้นระหว่างการตีทุกคนก็เคยผิดพลาดกันได้โปรดเข้าใจด้วยลองดูกับบีวิญญาณแบบนี้ดีไหมข้าบอกว่าจะได้กรอไงถึงได้กระบี่ข้ามาล่ะ <laughs> ท่านลูกค้าอย่าประมาทกระบี่วิญญาณเล่มนี้เจียวไม่เพียงแต่มันจะสามารถป้องกันผู้เป็นเจ้าของโดยระหว่างการต่อสู้ได้แต่มันยังสามารถทนรับการโจมตีเต็มกำลังจากยอดฝีมือก่อเกิดได้อีกด้วยอันไหนลองสิ เออ ล้อเล่นใช่ไหมจะเป็นไปได้อย่างไรเดี๋ยวเธอถึงร้านของเจ้าจะตั้งใจโกงราคาลูกค้าแต่ก็ไม่ควรจะดูถูกกันขนาดนี้สิ <laughs> ท่านลูกค้าโปรดอย่าได้ถือสาถ้ามีปัญหากับอาวุธอีกเชิญท่านหยิบอะไรก็ได้ในร้านไปเลยนี่ลองดูอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ อันนี้ด้วย ไร้ประโยชน์ไม่ได้ตัวตนคนคนเดียวก็สืบมาไม่ได้แล้วข้าจะเอาพวกเจ้าไว้ทำไมนายน้อยจางโปรดใจเย็นก่อนพวกเราตรวจสอบทั้งลานในและลานนอกของสำนักสวรรค์แล้วไม่มีใครชื่อฉินโฉเลยถ้าหาคนนี้ในสำนักไม่ได้ก็ไปหาข้างนอกสำนักซิคนพวกนี้มีแต่กล้ามเนื้อไม่มีสมองหรือไงเนี่ยนายน้อยแย่แล้วขอรับมีคนมาทำลายร้านค้าของเราทำลายร้านค้าร้านของเรามีอาวุธและเกราะคุณภาพสูงมากมายจะไปกลัวเรื่องคนมาทำลายร้านทำไม แต่ว่าคนคนนั้นทำลายอาวุธและเกราะทั้งหมดในร้านเลยจะว่าไงนะ บัดซบข้าอยากจะดูนักว่าใครกันที่กล้ามาหาเรื่องกับธุรกิจของเรานายน้อยโปรดอย่าหุนหันพลันแล่นเลยคนคนนั้นน่าจะเป็นผู้มีฝีมือถ้าท่านออกไปอาจจะเสียท่าได้ผู้มีฝีมือมันน่าประหลาดใจขนาดนั้นเลยหรือไงถ้าข้าไม่ไปเจ้าคาดหวังให้เจ้าขี้ขลาดนี่ไปจัดการสถานการณ์หรือไงเด็กคนนี้พูดถูกแล้วในเมื่อมันสามารถทำลายสมบัติที่ข้าสร้างขึ้นได้เจ้าก็ไม่คู่ควรที่ได้รับความสนใจจากมันผู้นั้นเจ้าเป็นใครกล้าดียังไงมาพูดจาสามหาวกับนายน้อยของเราเจ้าโง่คุกเข่าลงซะ ผู้น้อยจางวี่หังคารวะผู้อาวุโส